สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
และนี่นะคะก็คือช่วง
Cheesecake Avenue ค่ะ
ช่วงนี้นะคะสาวๆสตรอเบอรี่ทั้ง 12 คนจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพาท่านผู้ชมมารู้จักกับร้านขนมอร่อยๆค่ะ และวันนี้นะคะก็มาพบกับทัพทิมค่ะ
ป่านค่ะ
ป่านตุ๊กตาหมีน่ารักไหม
นี่โตแล้วยังติดตุ๊กตาอีกเหรอทับทิม
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะป่านที่พกน้องหมีออกมาด้วยเนี่ย เพราะว่าทัพทิมอ่ะหยิบติดมือออกมาจากร้านขนมที่จะพามารู้จักกันในวันนี้ค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อร้านว่าร้านเบเกอรี่ค่ะ
แล้ว bear ที่แปลว่าหมีนี่มาเกี่ยวข้องอะไรกับขนมเหรอคะทับทิม
ป่านอยากรู้แล้วใช่ไหม ท่านผู้ชมก็สงสัยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นอย่าช้าเลยค่ะ เข้าไปชมในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เปิ้ลเจ้าของร้านเบเกอรี่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลคะเมื่อกี้ที่ป่านสังเกตเห็นเลยนะคะ ตอนทับทิมพาป่านเข้ามาในร้าน สิ่งแรกที่ป่านสัมผัสได้คือว่าบรรยากาศภายในร้านเนี่ยน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ใช่ไหมพอมองไปตรงไหนนี่ก็มีแต่น้องหมีเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาขนมของทางร้าน
ขนมปังก็เป็นรูปหน้าน้องหมีด้วย คืออยากจะถามพี่เปิ้ลถึงไอเดียจุดประกายความคิดของพี่เปิ้ลนะคะว่าทำไมเนี่ยที่ร้านถึงต้องแบบตุ๊กตาหมีเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตั้งชื่อร้านว่าเบเกอรี่ด้วย
คือเริ่มแรกก็คือว่าเริ่มจากที่พี่เป็นคนชอบสะสมของเกี่ยวกับหมีอะค่ะตุ๊กตาการ์ดอะไรแบบเนี้ยแล้วบวกกับว่าชอบทำขนมแล้วพี่ก็ไปเรียนทำขนมมาพี่ก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยเราน่าจะเปิดร้านสักร้านหนึ่งที่เอาหมีกับเบเกอรี่เนี่ยมารวมกันก็เลยเกิดเป็นร้านเบเกอรี่ขึ้นมาค่ะ
พี่เปิ้ลคะแล้วอย่างนี้นี่มีเมนูยอดฮิตเมนูไหนของทางร้านที่ขายดีที่สุดบ้างอะคะ
ก็จะเป็นช็อกบราวนี่ช็อกสตรอเบอรี่แล้วก็ราดซอสนะคะวัตถุดิบนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายไข่ เนยละลาย แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตแป้งเค้กผงฟู เกลือแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ
เสร็จแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม หน้าตาน่าทานมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะกลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยทับทิมว่า เราเอาไปฝากเพื่อนๆที่สตูกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
เอ๊ และสัปดาห์นี้นะครับทัพทิมแล้วก็ป่านตาโตนะพาพวกเราไปร้านที่เบเกอรี่นั่นเองนะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย
มันเป็นอะไรนะบราวนี่ช็อกสตรอเบอรี่
กินได้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้ทางบ้านดูด้วย
น่ารักมากอันนี้ก็
นี่มีแจกอาวุธด้วยนะฮะ เอาละครับแล้วนี่เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับสาวๆสองสาวครับ เป็นไงบ้างแจ็คกับภารกิจฮะ
สนุกค่ะ ก็ได้เรียนทำบราวนี่กับพี่เจ้าของร้านนะคะ พี่เปิ้ลเจ้าของร้านเบเกอรี่น่ารักมาก ๆ ค่ะ
แล้วเราล่ะจ๊ะป่านตาโตได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ได้เรียนรู้ว่า โลกใบนี้ยังมีขนมอร่อยค่ะ
ที่ร้านเบเกอรี่นั่นเองนะครับ และบทสรุปของเราวันนี้นะครับก็คือ
เราก็ได้เรียนรู้ถึงประวัติของตุ๊กตา teddy bear นะคะ ที่บางคนอาจไม่เคยรู้ เราก็มารู้กันวันนี้ และก็ยังได้รู้อีกว่าการนำเศษวัสดุนั้นสามารถมาทำรีไซเคิลแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์อะไรอีกมากมาย ใช่ไหมคะเพื่อนๆ
หวังว่าน้องเพื่อนทุกคนคงจะเรียนรู้ไปเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยน้องๆสาวสวยทั้ง 12 คนนี้จะมาทำภารกิจอะไรกันต่อแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งทางไทยทีวีสีช่อง 3 ในรายการ
Strawberry Cheesecake